สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ UTriedGamer นะครับ วันนี้มา zoo สอง Animal Park กันต่อนะครับ ไปนะครับ ลุยกันดีกว่า เราเล่นอยู่ทุกวันนะเนี่ยผม <laughs> มาถึงนี้แหละนะครับ ก็มาดูสักนิดหนึ่งนะครับว่าวันตอนนี้นะครับ สวนสัตว์ของเรานะ มีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ หลังจากที่ เราได้ทำการนะครับ ตะลุงลาออกอีกแล้ว ประจำเลย เดี๋ยววันนี้ก็ค่อยๆไปนะอันนี้ ต้นไม้นะครับ ต้องมารด มารดน้ำต้นไม้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้ผมใช้วิธีการลากแบบนี้แล้วนะ กดทีเดียวแล้วก็ลากให้ทั่วสวนสัตว์เลยนะครับ เราติดสปริงเกอร์นะ สปริงเกอร์นิ้ว ดูดูเสียงรดน้ำ ตอนนี้มีคนนะครับมาเที่ยวสวนสัตว์เรา ยี่สิบสาม คนครับ แล้วก็ขยะเกินเลย มีเหรียญอยู่ ห้าพัน เอง ชีวิต คนจนๆอย่างเรานะ ผมมาวาง ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยว ต้องเคลียร์ก่อนสวนสัตว์เราจะได้แบบน่ามองน่าชมนะ พยายามผสมแล้วนะครับ ผสมเต่าผสมแพนด้าอะไรผสมไม่ติดเลย นะครับ โอ้โห ผสมยากผสมเย็นนะครับ ตัวของ ไอ้ตัวที่ฟักอะผมก็ทำการอัปเกรดไปแล้วนะ แต่ก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับ โอ้โห ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนี่ อันนี้ซื้อตัวของนะครับ เนี่ย เอาไว้ฟักนกยูงนะ อันนี้นะครับ แล้วก็เคยเอามาวางไว้ตรง <laughs> เต่ากับแพนด้าแล้ว ก็ยังไม่ ผสมแล้วก็ยังไม่ได้นะครับ คือเวลามาผสมแล้วเขาผสมไม่ติดเนี่ยนะครับ เราก็ต้องย้ายนะครับ เพราะสัตว์เขาต้องทำการพักนะครับ พักเรียกพักสักครู่นะ เราค่อยผสมต่อ เลเวลสิบเก้าครับจำนวนคนยี่สิบสามคนเนี่ยโอ้โหแบบ เจ็บปวดใจเหมือนกันนะ สวนสัตว์เราก็ออกจะสวยงามนะ ทำไมอ่ะทำไมถึงแบบคนถึงไม่ค่อยมาเที่ยวสวนสัตว์เรา สงสารไหมนี่ไม่สงสารพี่ตรงแพนด้าเราบ้างเลยหรือไง หืมเนี่ย อันนี้ผมเนี่ย เอามาวางไว้ตรงแพนด้านะครับผสม ผสมไม่ติดก็ต้องพักนะนะครับจิงโจ้นี้ยังเลยนะเพราะ นะครับ เพราะเอานะครับเอา ไอ้ตัวไอ้ตัวที่ผสมพันธุ์อะ ตั้งหกพันนะนะครับหกพัน ผมก็เลยนะครับ เอาไปวางไว้ตรง นกยูงก่อนครับ เคยเอามาวางไว้ตรงเต่าแล้วผสมไม่ติดนะครับผมก็ย้าย เนี่ย <laughs> เสียง อ้าฮะอ้าฮะ แล้วก็ ผมเอาเหรียญไปซื้อที่ด้านบนไปแล้วนะตรงนี้นะครับเปิดไปแล้วนี่ตรงนี้ ว่างๆเลยนะครับตรงนี้ว่างๆเลยแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งนี้นะครับโล่งๆเลยนะครับอันนี้ ใช้เพชรนะครับอันนี้ใช้เพชร อันนี้สองหมื่นสี่นะครับอีกฝั่งหนึ่งอันนี้อันนี้ใช้เพชร อันนี้หมื่นแปด นะครับ ลิงก็นะครับมีคู่แล้วนะอันนี้คู่หนึ่งนะครับแล้วก็ โคล่านะครับถึงโคล่านะ ก็มีคู่เห็นไหมนี่นี่ นี่ คานเตรียมๆกันอยู่นี่นะก็มีคู่นะครับเราก็เอาวางไว้แต่ยังไม่ได้ซื้อตัวของ ที่ฟักนะครับอันนี้ สองหมื่นสี่ แล้วก็ใช้ได้ตอนเลเวลยี่สิบห้าด้วยนะครับอันเนี้ย ย้ายนะครับ เราผสมไม่ติดเราก็ย้ายไปเรื่อยนะครับ จิงโจ้ไหม ไปจิงโจ้นะครับ ไป เนี่ยพอพอผสมไม่ติดเขาก็จะมีเวลาพักแบบนี้นะครับเวลาพักฟื้นนะครับ จิงโจ้ยังไม่ได้ ผสมแพนด้าแล้วกันนะครับ โอ้ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เหรอถือว่าเยอะนะนะครับ คือถ้าโอกาสเปอร์เซ็นต์เขาติดเยอะๆเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะผสมติดนะครับตอนนี้ ใช้เวลาห้าชั่วโมงอะยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์กับ ลูกหมีแพนด้านะครับต้องดูว่าจะได้หรือเปล่า กระต่ายสองกรงนะเพราะอันนี้เล็กเกินไปนะครับใส่ไม่ได้นะครับ แล้วก็ นี่ยังมีอยู่นี่ มีแกะเวลสองนะครับหนึ่งกระต่ายเวลสองหนึ่งนะครับแล้วก็แพะ เวลหนึ่งนะครับหนึ่งนะครับยังอยู่นี่ มีหมีโคล่านะ มีหมีโคล่าอยู่ด้วยนะครับแต่พื้นที่กลมไม่พอนะครับ ตอนแรกผมว่าจะเอาตัวของเนี่ย ตัวของ Forest ใช่ไหมอันนี้จะเป็นของ Forest นี่ฟอร์ของ Forest นะครับ ตัวถ้าเป็นตัวแพนก็จะเป็นพวกกรง นี่ นะครับกรงเต่ากรงจิงโจ้กรงนกยูงนะครับถ้าเป็น Forest เนี่ยก็จะเป็นอันดำแล้ว นะครับก็จะมีเป็นมีโคล่ามีลิงนะครับ อันแรกมันจะเป็น grassland grassland ก็ กระต่าย กระต่ายม้าแพะแกะทั้งทั้งหมดนะครับ ตอนนี้มีอยู่ยี่สิบห้าคนนะครับ ผมมีอยู่หนึ่งหมื่นนะครับ เราคิดอยู่ว่าจะเราจะไปสร้างอะไรดีนะครับ อันนี้สามารถสร้างเพิ่มได้นะครับเฟรนช์ฟรายครับเพิ่มมาอีกหนึ่งนะ เออนี่ไง เป็นไอศครีมใหญ่นะหนึ่งหมื่นเรามีหนึ่งหมื่นพอดีเลย ร้านไอศครีมใหญ่นะครับ แล้วก็พื้นที่ฝั่งนี้ก็เปิดแล้วด้วยสิ โอเค เป็นร้านเป็นร้านไอติมแล้วกันเนาะ ไอศครีมใหญ่นะครับหนึ่งหมื่น ร้านสวยไหมเอ้ยใช้ได้อยู่นะ ใช้เวลาเท่าไหร่น่ะ ใช้เวลาห้าชั่วโมงนะครับ เราก็ซื้อร้านไอศครีมแล้วกันนะครับ พวกดอกไม้นี่ก็น่าจะมีเพิ่มแล้ว เพราะตอนนี้เราเวลสิบเก้าแต่ถ้าเพิ่มอีกหน่อยนะนะครับ ฝั่งที่ผมมาทำเนี่ย อันนี้ ครับ ก็มาวางไว้รอบนี่นะครับ รอบที่ฟักนะ สำหรับนะครับของกินนะครับ ของกินทั้งหลาย ฝั่งนี้พื้นที่ก็เปิดแล้วที่จริงก็วางนะครับ วางทำสวนดอกไม้ได้นะครับ รวมทั้งฝั่งนี้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้กว้างเลยอ่ะ ฝั่งนี้กว้างแบบกว้างเลยอ่ะ นี่ฝั่งนี้นะครับ กว้างเลย มีตรงนี้แหละ มีที่อยู่หน่อยนึงนะครับ แต่เราไม่มีโฉนดดิ สี่สิบเพชรไปนะครับ สี่สิบเพชรไป แปดสิบเพชรไปนะครับ อันนี้ ว้ายอันนี้พอได้อยู่นะครับ อะไรที่เป็นเหรียญเหรียญซื้อเนี่ยนะครับ เราก็ยังพอแบบ ใช่ไหม ต่อรองกับเจ้าของทีก็ได้ หกสิบเพชรไปเด็นะครับ ตัวนี้ อันนี้หมื่นแปดอันนี้ผมรู้แล้ว เอออันนี้เวลยี่สิบเอ็ดนะครับ ถึงจะเปิด เราก็ต้องเปิดฝั่งนี้ก่อน ก่อนที่จะถึงเวลยี่สิบเอ็ดเนี่ย ไอ้ตรงหมื่นแปดนี้เราก็น่าจะได้พื้นที่ตรงนี้นะนะครับ ตอนนี้เรามีพื้นที่ตรงนี้กว้างๆเลย พื้นที่ติดกันละเท่าไหร่ รอเวลยี่สิบสองนะครับ เขา ให้เรามาขยายฝั่งนี้ก่อน นี่ ฝั่งนี้เราก็เราจะได้ฝั่งนี้โอ้โหเป็นสนามฟุตบอลเลยเวลยี่สิบเจ็ดนะครับ เวลยี่สิบหกติดติดกัน คือปลดล็อกนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะขาย นะครับ เป็นอะไรด้วยเนี่ยแหละ ปัญหานะครับ อ่ะไป ภารกิจบ้านเราเสร็จแล้ว เราไปช่วยเหลือนะครับ เพื่อนบ้านกันดีกว่านะจ๊ะ ไป แจกลูกโป่งนะครับ ลูกโป่ง ลูกโป่งลงสบายนะ เด็กน้อย เฮ้ย ไปอยู่ไหนกันหมดเนี่ย อ๋อ ฝั่งนี้ รู้สึกใส่เขา เขาวางกรงยาวเลยนะ ก็สวยสวย พอขยายกรงนะครับ มากขึ้นเห็นไหมใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็จะวางนะครับ จากสองเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นสามมาแพนด้าก็อยู่รวมกันได้นะ ก็จะมีคู่กันกับจะมีแบบกขคนะ เป็นแพนด้ากขคนะครับ ไม่มีคู่แต่อยู่ด้วยกันได้นะครับ อันนี้เขาไม่ว่านะ สมานฉันท์นะครับ รักสามเศร้า เราอ้ายลูกโป่งลอย รักสามเศร้าเราสามแพนนะครับสำหรับแพนด้า หูยมันก็กว้างเกิน ไปอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เด็กน้อยอะเด็กน้อยตาดำๆอะอยู่ตรงไหน เฮ้ยเขามี ละมั่งเลยเหรอโอ้เสือดำนะครับ ตายแล้ว นี่เขาก็มาไกลแล้วนะ ขาดอีกคนนึงเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ย ไปแอบอยู่ตรงประตูทางเข้าอยู่หรือเปล่า หาก่อน เพราะบางทีสิ่งปลูกสร้างเขาจะบังบักอยู่นะครับ นี่ไงต้นไม้บังปะโถปะถังกะละมังถ้วยหม้อเอาไป โอเค โอ้โห หมุนมาเหมือนของจะดีนะ เราแกงเลียงเลย แกงเลียงไปดิ นะครับ เฮ้ย สองหีบไปดิ เรียงล้างเรียงบนอยู่เราเรียงล้างเรียงบนอยู่แล้ว มาดิไอ้ สามหีบไปดิ มาดิ โอ้เราดิ เจาะตรงกลางใจเธออยู่แล้วไปดิ อ่าเข้าไปต่อนะ <laughs> อันนี้อะไรจับอุ้ยบาแล้วเสือดาวเพ่นพ่าน เสือดาวเพ่นพ่าน ว่าทำไมคนไม่เหลือเลยนะครับ กลัวปะ เขมือบเกลี้ยงหมดแล้ว <laughs> เสียงเสือไหวแหวงไหว เสืออะไรลองนี้ ไอตัวสุดท้ายอีกอะ นี่ไง อุ้ยทำไมไม่จังนะ ทำไมจิงโจ้เขา ตัวเบลเลอร์เบอร์เทอร์ เฮ้ยนกยุงลำแพนนะครับ ดู ดู ไปต่อเพื่อเรายังมีอีกเยอะนะ แจกลูกโป่งนะครับไป เฮ้ยเฮ้ย คือเมาส์ผมนี่ นี่ขนาด เล่นเกมแบบ ซูสองนะครับ ลองคิดว่าจะเป็นพวกแบบ เกมยิงอะ่ะ เดินเดินปืนลั่นเดินเดินนะครับ ซูมเองอะ่ะดูดูเมาส์ดิ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับกดปุ๊บปล่อยปั๊บเลย มันใช้ได้ที่ไหน มันใช้ได้ที่ไหนนะครับ ไป กำจัดอีกานะครับ กดนี้ได้ไหมเอากดไม่ได้ได้ลิง <laughs> เห็นตัวดำๆเราก็นึกว่าอีกาไม่ใช่นะ ลิงเมื่อกี้นี้ลิง เฮ้ยแพะหลุดครับ แม่ มาดิ ร้องเป็นแพะเลย เฮ้ยไม่ต้องร้องหาแม่ เอ้ยไม่ต้องร้องหาแม่ มาดิ แม่ เฮ้ย เป็นกรงที่สามารถเอานกอยู่นะ นกไม่ออกนะครับ มาดิ <laughs> เออเฮ้ยเราเขตบนเขตบน สวยเลย อันนี้เป็นจิ๊กซอว์นะครับ เฮ้ยเขามีกุญแจอะไรให้เราด้วย ยังมีเพื่อนบ้านเราอีกเพียบเลยนะครับยังไม่ได้ช่วยเลย ครับเดี๋ยวกลับมาดูฟาร์มเนาะ สักแป๊บหนึ่งก่อน หืม เขาไม่ยืนตบมือตรงประตูทางเข้านะครับ ชอบดอกไม้เราใช่ไหม คือถ้าตัวของจิ๊กซอว์เนี่ยถ้าเราเก็บครบนะครับเราก็จะได้รางวัลเลยนะครับ โดยโดยที่เราแบบไม่ต้องซื้อนะครับโดยที่เราไม่ต้องซื้อ เมื่อเก็บครบนะครับเมื่อเก็บครบ โอ้โหดูเพิ่งเก็บไปเมื่อกี้มาทิ้งอีกแล้ว คนเรานี่นะเราตอนนี้เราเหลืออยู่เก้าร้อยยี่สิบสามครับโอ้โหโคตรจน <laughs> โอ้โหจนอะไรอะไรจะจนขนาดนั้นนะครับ อันนี้เป็นสแตนหลอก หลอกคนนะครับ ใช่ไหมเวลาแบบมีเด็กเดินมานี่เห็นไหมเดินนำมาเลยเราก็จะแบบมาสร้างความประทับใจตั้งแต่ประตูทางเข้านะครับ นี่ แล้วก็มี นี่นะ สวนดอกไม้นะครับ เอาไว้แบบเอ้ยโอ้โหทางเข้าสวยนะครับ อันนี้อัปเกรดเท่าไหร่ หมื่นห้าพัน นะครับสำหรับประตูทางเข้าถ้าเราอัปเกรดนะครับประตูทางเข้าก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เก็บค่าค่าเข้าคนละห้าเองห้าบาทนะครับไม่แพงใครว่างๆก็มาเที่ยวสวนสัตว์ผมได้นะครับ UTriedGamer นะครับอ่ะวันนี้ภารกิจ นะครับมาอัปเดตสักนิดนึงสำหรับ zoo สอง Animal Park นะครับ แล้วก็นี่บ้านคนงานนะครับกับคลับเฮาส์นะอยู่ข้างนอกนี่เลยนะครับ ก็ยังไม่ได้สร้างเลยวันนี้มาสร้างอะไร นี่วันนี้มาสร้างนี่ร้านไอติมนะ แล้วก็เปิดนี่นะครับเปิดฝั่งนี้ไปแล้วนะครับก็เปิดด้านข้างฝั่งนี้ แล้วค่อยนะครับค่อยพิจารณาว่าเราควรจะทำยังไงดีกับพื้นที่ตรงนี้นะครับสี่สิบนะครับ เขาทิ้งไว้ไว้ให้เราเป็นแบบแอ่งเลยอะนะเป็นแอ่งเลย นะครับแล้วแบบค่าที่แพงนะครับต่อรองไม่ไหว นะครับ ใครไม่ติดตามฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนทุกท่านมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ